สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าว วันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล โดยมีรายงานข่าวล่าสุดนะครับจากนักเตะอดีตตำนานของสโมสรแอสตันวิลล่านะครับอย่างกาบี้ อับบาราฮอนะครับออกมาให้ ถึงทัศนะนะครับว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่นักเตะวัย 25 ปีทีมชาติอังกฤษนะครับอย่างอารอน แรมส์เดล อาจต้องพิจารณานะครับในการย้ายออกจากสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ ถึงแม้เจ้าตัวนะครับจะเป็นกำลังหลักสำคัญให้อาร์เซนอลนะครับในฤดูกาลก่อนที่สามารถไปเบียดลุ้นแชมป์กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ และสามารถคว้าตั๋วนะครับในศึกบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามแต่ด้วยสถานการณ์นะครับ2นัดที่ผ่านมานะครับเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับและเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางนักเตะผู้รักษาประตูรายใหม่นะครับอย่างดาบิด รายา ที่ก็สามารถนะครับสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการลงสนามมาเฝ้าเสา โดย2นัดนะครับสามารถเก็บคลีนชีทได้ทั้ง2นัดโดยทางนักเตะนะครับอย่างอารอน แรมส์เดลนะครับย้ายมาจากสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ30ล้านปอนด์ และก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ช่วยอาร์เซนอลในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแต่การเข้ามาของเดวิด รายาอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอนาคตของการเฝ้าเสาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมของเจ้าตัว และอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจ้าตัวนะครับอาจต้องตัดสินใจในการย้ายออกจากสโมสรเพื่อไปหาในส่วนของตำแหน่งมือหนึ่งที่มีความมั่นคงมากกว่า โดยมีสโมสรนะครับเพื่อนร่วมลีกนะครับอย่างสโมสรเชลซีและยักษ์ใหญ่ในลีกบุนเดสลีกานะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิก ที่ต่างก็ให้ความสนใจนะครับในการดึงตัวนายทวารวัย 25 ปีรายนี้นะครับเข้าไปเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคม ซึ่งมีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของนักเตะนะครับอย่างอารอน แรมส์เดลน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้านปอนด์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นในส่วนของสนนราคาที่น่าจะพอใจสำหรับอาร์เซนอลนะครับในการ ปล่อยตัวนักเตะรายนี้นะครับเพื่อหาในส่วนของนักเตะรายใหม่นะครับในตำแหน่งอื่นที่ เข้ามานะครับในช่วงตลาดมกราคม ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะนะครับเป้าหมายอันดับต้นๆของอาร์เซนอลนะครับในช่วงตลาดซื้อขายรอบ2เดือนมกราคมนะครับอย่างอีวาน โทนี่นะครับนักเตะ ศูนย์หน้าของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดนะครับ โดยทางอาร์เซนอลนะครับเล็งเป้าหมายนะครับของนักเตะรายนี้นะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้โดยมีคู่แข่งสำคัญนะครับเพื่อนร่วมเมืองอย่างสโมสรเชลซี และสเปอร์นะครับที่ให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้เช่นกัน โดยณปัจจุบันนะครับทางอีวาน โทนี่นะครับอยู่ในส่วนของบทลงโทษนะครับห้ามลงแข่งขันในศึกฟุตบอลอาชีพในเกาะอังกฤษนะครับเป็นเวลา8เดือน และจะสิ้นสุดนะครับในการโดนแบนนะครับในวันที่17มกราคม ซึ่งจะส่งผลให้นักเตะนะครับมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพียงแค่18เดือนเท่านั้น โดยทางผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าค่าตัวของนักเตะนะครับอย่างอีวาน โทนี่นะครับน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 50-60 ล้านปอนด์ เราก็ต้องมาติดตามมาต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับนักเตะอย่างอารอน แรมส์เดลนะครับจะตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรอาร์เซนอล และการดึงนักเตะนะครับอย่างอีวาน โทนี่จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ